Bossy R นะคะ Bossy R ก็คือเป็นการเอาตัวสระนะคะ สระมาเจอกับตัว R นะคะ แล้วมันจะเกิดเป็นเสียงต่างๆได้นะคะ เสียงต่างๆนะคะ วันนี้เราจะมามีตัว ur นะคะ er ir or และก็ ar นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัว ur นะคะ จะออกเป็นเสียง er นะคะ e กับ r นะคะ เป็นเสียง er เหมือนกัน ir ก็เสียง er นะคะ or ก็เสียง er นะคะ ทีนี้ or นะคะ อันนี้ออกเป็นเสียง or ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ or สามารถออกเสียงได้สองแบบ คือเสียง er กับเสียง or นะคะ ออกเสียงได้สองแบบนะคะ ส่วน ar นะคะ เราจะออกเป็นเสียง r นะคะ เพราะฉะนั้น สี่ ตัวแรกนี้นะคะ ออกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ คือเสียง er นะคะ จะเห็นได้ว่าทาง phonetic นะคะ เขียนเหมือนกันเลยนะคะ คือบางที่ก็จะเขียนเป็นตัวนี้ บางที่ก็จะเขียนเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นเสียง er นะคะ ส่วน or แบบที่สองที่ออกเป็นเสียง or นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ar จะเป็น r แบบนี้นะคะ เช่น ur นะคะ ก็คือ burn นะคะ เป็นเสียง er นะคะ ออกเสียงเป็น burn นะคะ er er นะคะ ก็เป็น herb นะคะ ir er ก็ bird นะคะ or er ก็ work นะคะ or ที่ออกเป็นเสียง or นะคะ เช่น fork นะคะ fork ar ก็เป็น jar นะคะ อ้าว ไปดูแต่ละตัวเลยค่ะ ur ออกเสียง เออ นะคะ ur ออกเสียง เออ นะคะ phonetic เขียนแบบนี้ไปดูที่ nurse นะคะ n คือ n นะคะ แล้วก็ ur คือเสียง เออ นะคะ แล้วก็สะกดด้วยตัว s นะคะ คือ s นะคะ รวมกันเป็น nurse nurse นะคะ nurse แบบนี้นะ ต่อไป c h u r c h นะคะอ่าตัว c h นะคะ คือเป็นเชนะคะ เป็นเชนะคะ ก็จะเป็นเหมือนชอเป็นชอช้าง แต่ว่าเป็นเสียงสั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คือ ur คือ er นะคะ er er แล้วก็สะกดด้วยตัว ch ก็คือเป็นเชเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็น urge church นะคะ church นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ church อ่า church นะคะ คือมันจะเป็นเสียงสั้นเนาะ เพราะว่ามันจบลงด้วยตัวมีต้องมีตัว t ด้วยนะคะ church นะคะ ต่อไป c u r l นะคะ c คือเขนะคะ คอควายนะคะ แล้วก็ u r ก็คือ er นะคะ er แล้วก็ l คือ r นะคะ เป็น curl curl นะคะ curl Crow แบบนี้นะคะ k e r crow นะคะ C U R V E นะคะ C คือ k นะคะ เป็นตัว K นะคะ แล้วก็ er นะคะ U R คือ er แล้วก็จบด้วยตัว V นะคะ V ก็เป็นเหมือนแบบฟอฟ้าว่าแหวนของเรานะคะ เป็น curve นะคะ curve curve นะคะ curve แบบนี้นะคะ curve นะคะอ่าต่อไปนะคะ er ค่ะ er ก็ออกเป็นเสียง e เหมือนกัน phonetic แบบนี้นะคะ เช่น her h คือ her นะคะ her er her นะคะ ตัวนี้ก็ออกเสียงว่า her นะคะ S E R V E E R คือ er นะคะ S คือ s นะคะ แล้วก็ er แล้วก็จบด้วยตัว V คือ v นะคะ serve นะคะ serve serve แบบนี้นะคะ แล้วก็ C L E R K นะคะ C L คือ color นะคะอ่าเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ E R คือ er อ่า cl er แล้วก็จบด้วยตัว K คือ k นะคะ clerk clerk นะคะ clerk clerk แบบนี้นะคะ V E R V นะคะ V คือ v นะคะ v นะคะ แล้วก็ E R คือ er นะคะ แล้วก็จบด้วยตัว B คือ b นะคะ verb นะคะ verb verb แบบนี้ verb อ่า นะคะ อย่าลืมว่าตัว V เนี่ย คือมันจะเป็นการกัดริมฝีปากล่างนะคะ เอาฟันกัดริมฝีปากล่างเป็น v v แบบนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นตัววอแหวนแบบวอถ้าเกิดเป็นวอแหวนเวเฉยๆเนี่ย มันจะเป็นตัว W นะอ่าต่อไปนะคะตัว I R I R ก็ออกเสียงว่า er เหมือนกันนะคะ phonetic เขียนแบบนี้นะคะ I R ออกเสียงว่า er นะคะ b er d bird นะคะ b bird bird นะคะ T H I R D นะคะ ตัว T H นะคะ เป็นเสียงนี้นะคะ จะเป็นเสียงตัวเอ่อเอ่อทอทงนะคะ แต่ว่าไม่ออกเสียงนะคะ ไม่ออกเสียงคือจะเป็นการพ่นลมอย่างเดียวนะคะ เอาลิ้นไว้ที่ระหว่างฟันบนฟันล่างนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นไม่ออกเสียงนะคะ เออ d นะคะ D คือ d นะคะ third นะคะ third third นะคะ B I R T H นะคะ B คือ b I R คือ er นะคะ T H คือเป็นตัวทอทงนะคะ เป็น birth นะคะ ไม่ออกเสียงนะคะ แต่ว่ามีการพ่นลมออกมานะคะ ตัว T H เป็น birth นะคะ birth นะคะ F I R ค่ะ I R คือ er นะคะ F คือ f นะคะ f er fur F E fur นะคะอ่าไม่ยากเนาะ O R ก็ออกเสียงว่าเออนะคะ O R ในกรณีที่หนึ่งนะคะ ออกเสียงว่าเออเช่น w นะคะ W O R M นะคะ W คือ w e m worm นะคะ v w e m worm นะคะ ต่อไป W O R D นะคะ w e d word นะคะ w e d word นะคะ W O R K นะคะ w e k work w e k work นะคะ W O R L D นะคะ w e นะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วย L D นะคะ เป็น world นะคะ world นะคะ world นะคะ world อ่า แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นตัว O R แบบที่สองนะคะ แบบที่สองก็คือจะออกเป็นเสียง or นะคะ or นะคะ phonetic เขียนแบบนี้นะคะ เช่น F O R K นะคะ f or k fork นะคะ f ork fork นะคะ F O R นะคะ f or for นะคะ for ต้องอย่าลืมตัว R นะทุกคนนะคะ แล้วก็ P O R C H นะคะ p นะคะ P คือ p นะคะ แล้วก็ or แล้วก็ลงท้ายด้วยตัวนี้นะคะ ตัว C H คือเฉนะคะ porch นะคะ porch porch ที่บอกว่าอย่าลืมตัว R คือบางคนก็จะออกเป็นเสียง อ อ อ เฉยๆ เช่น แบบ for อย่างเงี้ย F O R ก็ for for อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ มันมัน for นะคะ for มันต้องมีตัว R เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันมีตัว R โชว์อยู่เนาะ ทุกคนจะต้องออกเสียงตัว R กันด้วยนะคะ การออกเสียงตัว R คือเป็นการเอาลิ้นนะคะ กระดกลิ้นเข้าไปข้างในอ่ะ for อย่างนี้นะคะ porch นะคะ ต่อไป P O R K นะคะ ก็คือ p นะคะ or k pork นะคะ pork ไม่ใช่ pork นะคะ ไม่ใช่ pork pork นะคะ ต้องมีตัว R ด้วยนะคะ A R A R ออกเสียงว่า R นะคะอ้อขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ อย่างเช่นแบบว่าตัวเนี้ยคำเนี้ยนะคะ ที่ทุกคนน่าจะเคยเจอกันเยอะนะคะ ตัวเนี้ยเราจะออกเป็นเสียงว่าเป็นเสียง O R ตัวเนี้ยนะคะ จะไม่ได้ออกเป็นเสียงเออนะคะ จะเป็นเสียง or นะคะ ตัวนี้จะออกเสียงว่าเป็น mentor นะคะ mentor อ่า mentor ไม่ใช่ mentor นะคะอ่าต่อไปนะคะ A R A R ออกเสียงว่า R นะคะทาง phonetic ก็จะเขียนเป็นแบบนี้นะคะ เช่น C A R นะคะ K R Car นะคะ k r car F A R M นะคะ F นะคะ แล้วก็ R แล้วก็ m นะคะ f arm farm นะคะ f arm farm อ่าก็อย่าลืมตัว R กันด้วยเนาะ S M A R T นะคะ S M คือ sm นะคะ sm แล้วก็ R แล้วก็ตัว T นะคะ เป็น smart นะคะ smart อ่า G A R D E N แบ่งเป็นสองพยางค์นะคะ พยางค์เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ G คือเกนะคะเก R gar นะคะ ตัวนี้ R นะคะ gar นะคะ แล้วก็พยางค์ที่สองนะคะ คือเป็น the นะคะ แล้วก็ชวานะคะ คือเออแล้วก็นอนหนูนะคะ n คือเนนะคะ the เออ the earn done นะคะ garden นะคะ garden เน้นเสียงที่พยางค์แรกนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกเสียงว่า garden นะคะ garden อ่าเน้นเสียงที่พยางค์แรก พยางค์ที่ สอง ก็จะเป็นเสียงแบบเบาๆ garden ในแบบลำคอนิดเดียว เอาละค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับ bossy R นะคะ คือตัว R ที่ไปผสมกับสระต่างๆนะคะ แล้วก็เกิดเป็นเสียงใหม่ขึ้นนะคะ ก็หลักๆจะมีส่วนใหญ่จะออกเป็นเสียง er หมดนะคะ จะมีตัว or จะมีตัวจะมีตัว or กับตัว ar ที่ออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ